สวัสดีครับ เออ นั่นสิ support คนป่วยได้ไหมคะ อยู่อุทัยครับ กินยายัง กินแล้ว ขอบคุณนะคะ 7 ชั่วโมง โอ๊ย ส่งพวงมาลัยมาไหว้เหรอ สภาพดูไม่ได้เลยอะ มาชั่วโมงเดียวเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ต้องไลฟ์ไง เพื่อแบบ TikTok มันจะได้ไม่หัก สีส้มดิพี่บิว คนไม่สบาย นั่งตรงๆ ไม่ง่วงนะเพราะว่าหนูเพิ่งขึ้นเมื่อกี้แล้วแบบว่า ก่อนจะขึ้นไลฟ์หนูกินยาแล้วหนูก็งีบมาแล้ว เป็นอาหารเป็นพิษค่ะ เป็นไงบ้างหรอ ก็คือตอนเช้าอะท้องเสียแล้วก็อาเจียนสองครั้ง อาเจียนสองรอบแล้วก็แบบว่าเพลียปวดตัว ตอนนี้ก็ยังแบบอื้อๆตื้อๆหัวอยู่นะน้องไก่อยู่ในตะกร้าครับ มันไม่เหนื่อยพี่บิวเรียกว่าอะไร มันเพลียเราตื่นมาแบบปวดตัวเนี่ย
เอาเราต้องนึกว่าเรา
หลับแล้วตื่นมาแล้ว
ปิดไฟได้ไหม ไม่เข้าไป
น้ำส้มน้ำส้มหมดยัง
ยัง
เหลืออยู่นิดนึง
ไม่มาเยอะ ไม่ปิดไฟสิปิดไฟหน้าบ้าน
แป๊บนึง มันเย็นไหมน่ะ
เย็นหน่อย
ขอบคุณจ้า
กินข้าวคุณนะข้าวต้มดูนู่น
อยู่ไหน
อยู่บนเตาแก๊ส
เดี๋ยวอุ่นเอา แม่อยากกินน้ำเย็นอะ
แล้วเอาไป
ไม่ต้องเอาน้ำมานะ เอากระติกมาก็ได้ แบบ ไม่ ขอบคุณค่ะ <laughs> แม่ตามใจก็คนไม่สบายไง ไก่น้อยนอนยังครับนี่ ไม่หนูเป็นอาหารเป็นพิษน่ะ หนูอยากกินเกลือแร่มากแต่ว่าไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อค่ะ กระตุกเลยเครื่องร้อนหนู ลงมา คือแบบตอนนี้นั่งแล้วรู้สึกหนาวอ่ะ อืม โอ้ยจะบอกอะไรว่าตอนเช้าอ่ะคือแบบเอ้ยตอนที่แบบว่าก่อนจะตื่นใช่ป่ะมันรู้สึกแบบ เสียดท้องอ่ะเออมันแบบรู้สึกแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวกรุกกรุกที่ท้องใช่ไหม เออเราก็แบบเอ้ยเป็นอะไรวะหรือว่าเราหิวเราก็คิดไปเลยว่าเอ้ยเราหิวหรือเปล่ามันก็เลยแบบปวดท้องอะไรเงี้ย จนแบบ ก็ตื่นมาแล้วนะตื่นมาแล้วรู้สึกแบบ เออมันตื้อๆหัวนะอาจจะคิดก็เลยคิดว่าเอ้ยนอนมากหรือเปล่า ก็เลยคิดว่านอนนอนเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย จนแบบไปเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำปุ๊บ ท้องเสียสักพักหนึ่งแบบมันรู้สึกแบบ มันแบบตูดขึ้นมาเลยอะเข้าใจไหมมันแบบตืดขึ้นมาเลยแล้วจากนั้นมันก็อาเจียน เออมันก็แบบอาเจียนออกมาเลยอะ พออาเจียนออกมา เสร็จปุ๊บล้างหน้าอะไรเสร็จก็รู้สึกแบบเออมันก็โล่งนะก็เลยคิดว่าแบบว่าเออมันก็คงแบบว่ากินเยอะเกินไปหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า อาเจียนสักพักหนึ่งมานั่ง ล้างหน้าอะไรเสร็จแล้วมานั่งเก้าอี้มานั่งโต๊ะเนี่ย พอนั่งสักพักหนึ่งมันแบบมันเหมือนอาการเดิมอย่างเงี้ยมันก็ตีขึ้นมาแล้วหนูก็ไปอ้วกแต่คือรอบที่สองนี่อ้วกหนักเหมือนรอบแรก เออ แล้วก็แม่ก็ไปต้มข้าวต้มต้มข้าวต้มให้เสร็จแล้วแม่ก็เอายาที่แบบของยายอะ ยาของยายที่แบบว่าแก้อาเจียนอะ เอามากิน แต่ตอนแรกกินข้าวน้อยมาก มันแบบไม่อยากจะกินอะ สวัสดีครับ มันแบบมันไม่อยากจะกินอะ แล้วก็นอน นอนเกือบทั้งวันเลย คือนอนแบบ นอนแบบนอนอะ